จับโป๊ะ
เฮ้ยจะโกงทำไมอ่ะ
เฮ้ยแอบดูเหรอ
อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาเปิดได้เขาก็มองไม่เห็นละ
ไมโครโฟน
โคมไฟ
ขอฟังเสียงสวิตช์หน่อยสวิตช์
สวิตช์เหรอสวิตช์มันเป็นแบบว่าป๊อกแป๊กอะนะ เนี่ย
ผมว่าไม่ใช่สวิตช์มั้งเนี่ย
ไหนลองร้องเพลงนี้ ร้องเพลงเขย่าทำไมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอยากเห็นแสงสว่างได้ไหมพอจะมีไหม
เดี๋ยวกูเสียบปลั๊กก่อนโอ้ยยุ่งจริงๆนี่
เออ เอ๊ะนะ เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยใช่เลยนี่
ก็ต้องใช่นะเปิดไฟขนาดเนี้ย
เออ
มึงหยิบมาจากข้างโต๊ะกูใช่ไหม
ใช่
โอเค
<laughs> รู้ด้วย
รู้ดิ
เคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะให้ฟังหน่อย
ขอตรงไหนอะมันมีหลายจุด
เคาะข้างบนเลยข้างบนเลยส่วนบนเลย
ไอ้ส่วนที่เป็นโคมไปนะ
เออโคมเลย เฮ้ยบาดปะนี่เหมือนบาดพระมากกว่าโคมไฟ
ของมึงออกสีน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูป่ะ
น้ำตาลไม่นะแต่ชมพูก็มีบ้าง
ชมพูชมพูน้ำตาลเหลืองๆกันโซนๆเนี้ย
ก็ได้ก็ได้อะ
โกหกเพราะว่ามันบอกไม่จริง
ของจริงโคมไฟของจริง
รู้ได้ไง
ฮะเดา
ไม่ยังเดาอีกเหรอ
<laughs> ไฟไงไฟไง
เปิดไฟขนาดนี้
ฉากขึ้น ฉากลง
เหนื่อยจังวะ
มึงไม่ยืน standby วะไอทีมฉากเนี่ย
เออ
เอาเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ของจริงไหนไมโครโฟนนั่นไงกูว่าแล้วอยู่ข้างโต๊ะกู
จับกันไม่ได้หรอก <laughs> ของงี้
อืม